สวัสดีครับพี่น้อง เจอเจอกับผม อีกแล้วครับกับช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้องมื้อนี้ เลิกงานครับผมห้าโมงนิดๆแล้วล่ะครับพี่น้อง โอ้ยได้ยินข่าวอาจารย์โหลดเราสิ ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดครับผมต้องเข้าไปหาเราแล้วครับ ไปส่งกันนะครับเนาะไปส่งท้าย สำหรับมิตรภาพดีๆคนรู้จักกันเนาะครับเนาะอาจารย์โหลดเรา พักหลังเราออก ป่าภูเขาครับออกขึ้นภูเขากับอาจารย์บุญท่านครับผมบ่ได้ไปน้ำเพิ่นจักเทื่อครับ จนเพิ่นสิหนีจากย้ายไปอยู่บ้านนอกเลยครับที่นี่ อาจารย์โลดเราย้ายไปอยู่บ้านนอกครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปพ้อแล้วครับไปเจอเจอไปพ้อกัน ครับส่งท้ายกันเนาะครับเนาะว่า สิขนของขึ้นมื้อนี้แหละครับ ขนของขึ้นต่างจังหวัดมื้อนี้ละ อาจสิได้ ไปเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงอยู่บ้านนะมั้งครับผม เอาครับเดี๋ยวไปเจอเจอกับอาจารย์โลดอยู่บ้านแล้วครับผมพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
อีหยังอีหยังพี่โรด
ฮะ
อีหยังอ่ะ
นกครับ ออกมาเป็นอึ่ง
<laughs>
โอ้ยนกได้กลายเป็นอึ่ง
เอาครับ มา มาขนของซอยพี่โรดครับผมอาจารย์โรดอาจารย์โรดครับสวัสดีคร
ครับผมสวัสัดีครับผม
บ โอ้ยเจอเจอกัน
เนี่ย
มือสีนี้มือสีมือสีง่ายนี้จากกันมือสุดท้าย
บ่ บ่บ่ บ่บ่ได้เจอโดนสายหมอบสายหมอบเป็นไดเท่าหรอ
ครับก็ เศร้าแล้วไปเฮ็ดงานแล้ว
อ๋อ
บ่ว่างบ่ว่างว่าซั่นว่า
ดีแล้วล่ะ เออ เราเห็นงาน
ครับ
ไปไปอันนี้ไปอันอยู่ไปซื้อของอันโทษขึ้นไปอยู่ดิ
จักมือลาออกงานได้จักมือครับ
ครับ ผมลาออกตั้งที่ยี่สิบห้าครับ
เอ้ย
เนี่ย
โอ้ยยิ้มหามื้อนี้โอ้พี่โรดอีหยังน่ะ
นะ
ดำปื้อๆยัง
พึ่ง
พึ่งมันบ่
เนี่ย
พึ่งน้อย จักโตครับรวมๆน่ะ
ผมว่ามันสิเกียบร้อยบ่ครับ
เรียบร้อยเนาะ
เนี่ยเห็นบ่ไปไปแย่งกงทางหน้ากงตั้งแต่กงร่วมมันนะ ไปซ่องๆมึงก็ได้ครับมันกงละเท่าใด
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับคือนี่ครับคือยังผมเกริ่นไว้แล้วล่ะครับว่าอาจารย์โลดเฮาเราสิไปอยู่ต่างจังหวัดเนาะครับเนาะพี่น้อง
โอ้ มันนั่น
อืม
มันถึงถึงเวลามันลำบากครับ
ครับมันมันฮอดมันฮอดเวลาครับฮอดเวลาก็
ใจใจมันอยากท่านอยากหรอกแต่ว่ามันนั่งฝืนฝืนบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
ฝืนเพิ่นมาสองปีแล้ว
แม่นแม่นครับเราก็จมได้ล่ะครับว่าเราสิไปตะโดนแล้วล่ะครับพี่น้อง
มันมันมันนั่น คนเฒ่าอยู่บ้านก็เฒ่าแล้วเนาะ
ครับ
แม่ยายเพิ่นเพิ่นบ่มีผู้ใดเบิ่งอะนะ
ครับ
เว้าเรื่องถามมาอยากกลับบ่โอ้ยเนาะว่า
ขนของพอดีครับ ผมมีได้ขนของซอยแล้วล่ะครับ จนว่าขึ้นรถแล้วคนละมื้อ
มันอันเฮาอัน
ครับ
ตอนนี้มันจริงบ่ได้มันมันมันขยับบ่ได้คันบ่ไปเพิ่นก็
แมนแมนครับมันมันถึงมันถึงมันถึงเวลาครับ
ย้านว่ามัน
ถึงเวลาต้องไป นี่ครับ
บ่
คือเราก็กำลังเก็บนกครับพี่น้อง เก็บนก
อันหมู่นี่คือสิตั้งไปเลยล่ะครับ แม่ตัวนี้อ้างตัว
ที่เด็ดที่เด็ดอยู่ข้างนอก
ตัวนี้อ้างตลอด
อะไรครับ
นี่ครับ ตลอดแท้แน่นอนตัวนี้หมู่อื่นมีแต่บ่ตลอดครับมีได้ตลอดตัวเดียวนี่แหละ
นี่ครับพี่น้อง
ปลาบุญตัวเดียวนี่แหละที่บอก
ปลาบนครับผม
แม่นครับ
นกปลาบนกับมันก็ขัดยากคือกันเนาะอาจารย์โรจน์เนาะ
แม่นครับ
อืมขัดยากคือกันครับแต่แต่ตัว
ลังโตเขาเลยลังโตเขาโดนนั่นสินะ
อืม
มันลำบากอันเดียวนั่นแหละ
พวกพวกนี้กับมีเบิดมีนกเบิดมีเบิดทุกกรง
บ่ บ่มีหีครับเดี๋ยวมา
<laughs> นี่ครับ
รถหกล้อหนึ่งว่าบ่มีของครับนี่ละมีแค่นี้ของอ่ะ
พี่น้อง เดี๋ยวสิได้ขนซอยกันครับ มามาขนของโดยเฉพาะล่ะครับมื้อนี้
ฮะ
นี่
ขนนก
ไปน้อง
เจ้านกได้ครับ หาจีบไหมครับ เบิ่งครับกองกองละสี่หาตัวหนึ่งดอกเบิ่งเนี่ย
นี่ครับพี่โรดเรา นี่พี่น้อง คือ โดยที่เราคุยกันเราก็ว่าคือ เราอาจจะเฮ็ดฟาร์มนะครับ เนาะอาจจะเฮ็ดเป็นฟาร์มแน่ หัวใจไก่ชนครับผม นี่ครับพวกนี้ ครับ นี่ครับพี่น้อง เกือบเป็นร้อยครับผม นี่ครับ เป็นร้อยครับพี่น้อง ในกล่อง
อันนั้นไก่ครับ
ไก่มันบ่พี่โรจน์
แม่นครับอันนี้นกมีมีอยู่นี่นี่แล้วก็พูน
อืม อ๋อครับคุณ
ซี่กงอยู่พุ่นอีก
คุณกงไงมีแมวน้ำแมวมีแมวพร้อม
กงร่วม นี่แม่เอ้ยไล่แมวออกหน่อยเด้อ
ยายน้อย แมวนะเด้อยายน้อย
สิเอาแมวออกไปน้ำสิ
ครับ
ออกไปนี่บ่มีแนวเฮ็ดก็เฮ็ดจังซี่ล่ะมันน่ะเอ้ยครับ
เนาะอหย่างบูครับที่นี่
ไว้
อาจารย์ใหญ่ผม
ของแท้เด้ แนวฝากแนวตอนกันบ่มีหยังให้เด้แนวคนมักนกบ่
ครับ
ก็สิเอานกตัวเอาไก่ให้ก็สิบ่มักอีกละ แม่นบ่ครับ
โอ้สายบน
ขาลมบ่บ่ผมอันนี้ผมผมผมเหมามาชุดนั้น อันนี้เจ้าของขัดน่ะนะ
อืม ครับ
เพราะจะเจ้าของหูเจ้าของขัด
จังหวะยามนั้นเฮาลงมาก็จังว่าลงมาต่อก็ได้เด้
ครับ อืม
แม่นบ่ลงมานอนนำนอนนอนนำทีมงานบ้านพวกทีมงานเฮาหลายอยู่แหม
โอ้ย มามาได้ครับอืม แม่น แม่นครับ
จังค่อยเอาขึ้นไปคือจั่งอั่น
อืม
อาจารย์กดเราก็เฮ็ดจั่งซี้เด้
แม่นครับ
แม่นบ่ล่ะมาคัดนกไป
เดี๋ยวนะ แต่ นกเรือนี่ ตัวนี้
นกครับผม
ยายานี่เด้อ
โอ
ขันตัวไม้แดงนั่น
้
นี่เป็นแนวเดียวครับ
โอ้
เอาจากสองเนาะก็ได้คืนหอดกัน
ที่เด็ด
ยะเลี้ยงเลี้ยงดีๆเด้อหัวหน้าครับตุน
โอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวตี
เออ
โอ้อาจารย์หลด
คัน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 
จับนกให้อีกสองตัวครับพี่น้อง
คันคันคันผมได้ไม้ไว้แล้ว
อืม
ไม่เอาเอาไข่กันเลี้ยงเด้ครับว่าแม่นว่า
ครับ
ให้มันมีหลายๆตัว
ถ้าเป็นผมนี่ผัดเผ็ดแล้ว
ว้ายมันบ่แม่นเยอะๆอยากตัวนก
<laughs>
โอ้ตัวนี้บ่แม่น
เออ
บ่แม่นตัวนี้บ่มีคารมเสีย แต่นกนกผมขัดเสียงเบิดแหละครับแต่ว่า
แมน
คารมตัวมีตัวบอตัวตัวมีคารมผมผมผมเสียนผมจะคล้องจำได้โอ้นี่ดิตัวตัวเสียงไง
โอ้
เอาตัวเสียงไงเนาะ
เบิ่งเบิ่งไล่ข้อกับจังแล้ว
ฮะ
เบิ่งไล่ข้อกับจังแล้ว
มุนเอเล่ครับ
อืม
หมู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 ปลาเนี่ย
เอา
หัวหน้าลิ้นไหมหัวหน้ารุ่นนี้ซื้อมาอีกสามมัน
เอานี่ผมก็ต้อง
ผู้ซอย โอ้ยเนาะ
มีแนวมาให้คือกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ
ครับ
หัวเอาดกเลยดกเลยดกดกผู้ละขวดเลย
<laughs>
มันนั่งค่อยคัก โอ้ยสาธุเด้อครับคุ้มครองคุณพระรักษาบุญคุณก็ได้นะ
สาธุ สาธุครับพอได้คิดฮอดกัน
ครับขอบคุณหลาย
คือกันโอ้
ๆอย่าเด้อครูนี่เด้ออย่าเด้อ
อันนี้
<laughs> บอกขันตัวขันตัวได้เสียงดีบอกฮะ ฮะ ช่วยได้
นี่ครับ ของฝากจาก
โทษที่ล่ะ
จันนก โอ้มีเสียนสอน้ำตัวตน ครับพี่น้อง
โทษโทษ
เดี๋ยวที่ได้เยาะซอยกันครับได้ซอยเรา ขนของครับพี่น้อง เพราะว่าของเรา คือนก
แม่นครับ
หลายครับพี่น้องนกหลาย นกหลายได้ขนของซอยเรา เป็นของซอยกันนะครับ ไปพร้อมก็มี นี่ครับส้นเนี่ยพ่อได้เอาลงเลยครับ ส้นนี่พ่อได้เอาลงเลย ครับนกเบิดครับคุณข้างนอกอะนกเพื่อน น้องชุดนี้ เอาครับพี่น้องเดี๋ยวสิได้ขนของซอย อาจารย์โหลดก่อนนะครับเนาะพี่น้อง สัวสิขึ้นรถสัวสิหยังก็สิโดนเติบอยู่ละอันนี้เราเอาของฝากให้ครับ โอ้ ก็เลยคิดฮอดคิดถึงกันว่าสั่นวะ เที่ยวสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ครับ มีขุนพลของอาจารย์โนดครับที่ เที่ยวสุดท้ายเป็นเที่ยวของขุนพล นะครับเนาะครับพวกพเนียดของเราครับผม เที่ยวสุดท้าย
ได้เลย
เที่ยวสุดท้ายโอ้ มีแต่นกอ่อยต่อย
เอากรงนกเลย ขึ้นไหนเบิดกรงนก
ขึ้นได้เบิดครับผม
อ๋อไม่ได้ครับ
ครับเต็มเลยพี่น้องโอ้ พี่โรด รอแล้ว เต็มเลยพี่น้อง ยังง่ายไป เต็มเลย โอ้โอกาสดีครับ เป็นใหญ่ไปอยู่บ้านแล้ว อาจารย์ใหญ่ ครับ ครับล้อมคอกเลยพี่น้อง พี่น้องให้กันอีกแล้วครับผม โอ้ นี่ครับ อาจารย์โรดให้อีกแล้วครับผมกำลังนกกำลังจะพัดขนบ้านนะครับ เจ้าผู้โทว่าท่านว่า เอา นี่ครับเที่ยวสุดท้ายแล้วพี่น้อง
นี่อันนี้ห้องอยู่
เที่ยวสุดท้ายแล้วครับอาจารย์โรดเฮ้าไปแล้ว บุรีรัมย์ซิตี้
เป็นทางเลยครับมัน
ครับผม
เออนั่นแหละตั้งตั้ง
สุดนี้มีแต่นกครับผมเที่ยวสุดท้ายมีแต่นกเอาเอารถผมถอยออกมาจากข้างในครับพี่น้อง โอ้สุดยอด
ยังสี่ตัวเนาะคนมากันแนวนี้เขาเอาไหนเนาะนะเนาะ
<laughs> ไปหากัน
คือคือนอนเอฟซีเขาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ พี่น้อง
จะได้มันจำเป็นครับ
เอฟ ซี อาจารย์โรดกันหลายอยู่แล้วครับ
มันจำเป็นมันจำเป็น
ครับ ถึงเวลา คือคนต่างจังหวัดครับผม
เอาเอาใส่ขางนั่นเลยอยู่ขางเพิ่นน่ะขึ้นทั้งล่างเลยเออ
ครับ โอ้ของเราหลายพะเนียดพะเนียดบ่มันน้อยน้อยหลังพี่น้อง
ตั้งขางล่างเลยครับเพราะเป็นหยังดอก แต่ตอนเดี๋ยวเอาลงเอาเอาตัวนั้นลงเลย
อ๋อพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาต
ตั้งเทิงกันก็ได้ว่าจบดอก
ซอยเราอีกจักอึดใจหนึ่งครับผม ซอยขนของขึ้นรถห้อยหนึ่งนี่ครับ ของเราฝาก
บ่เป็นหยัง
<laughs>
นี่แต่ผมสิบอกให้เล่าขายอย่างเดียว
เออ
แทนให้เอา
เออพี่รถห้อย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 
ไว้มันดีแถว
ห้อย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 เออครับ เออ
ไปซ้าย
เออหอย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 
มันละคักเลย แม่นว่าหัวหน้าว่า
แมนคักอีหลีว่าหมองหอยไหม
ลงกับตัวมันเด่นล่ะ
นี่ครับ เอ๊ะ
มา
ได้อีกได้อีก
โอ้ยก็ได้แล้วเนาะ
อืม
สำคัญกับเฮาหาหาหมองต้อนกตัวคนเห็นควันนกไหม
แมน แมน
ตัวนี้หอยว่าได้ตั้งนี้ละบัด
ตั้งนี้
เอา
ครับ
เต็มพอดีแต่ว่า
เต็มพอดีว่าอาจารย์รถ
ทุกตารางเมตรเลย
<laughs> พี่น้องของว่าหลายครับ
ของว่าหลายครับหลายแต่ของ
ของว่าหลายหลายแต่ของ หลายแต่นกครับพี่น้องนกเต็มรถเลย นี่แหละครับเพื่อนเสี้ยนนกใหญ่บ้านนะ
ถ้านับจุดตัวนี้ผมผมนับหมดเวทนี่ร้อยร้อยร้อยสี่สิบหก
ร้อยสี่สิบหกตัว
เออไปสามเหลือร้อยสี่สิบสามเนาะ
ร้อย
รางวัลที่หนึ่งเรื่องวันนี้
เนี่ย เอา คักขนาดเลยวะ
ครับผม
ครับ นี่แหละครับพี่น้อง ไปแล้วครับสุดท้ายแล้วเหรอพี่น้องที่นี่เอาอาจารย์รถฝากสายหมอบ
สายหมอบเอ้ยกลับบ้านนี้จากเด้อ
ครับทุกคนนะครับทีมงาน
อยู่กับย่าดื้อทีมงานมิตรภาพติดปีกมิตรภาพ
ครับผม
ไอ้กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายหา
ครับเอาอาจารย์โรดฝากเบอร์โทรครับพี่น้องเอฟ
พวกพัก
ซี อยากโทรหา
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
สามหกสามเจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับเด้อ
ครับเบอร์อาจารย์โรดเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้
จารย์โรดคนเดิมครับ
ครับผมย้ายไปอยู่บ้านซื้อๆเนาะ
ขึ้นฮอดครับย้ายไปซื้อๆดอกใจอยู่พี่ดอกใจนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวละ ครับเดี๋ยวเราก็จะส่งคลิปส่งหยังมาหาผมคือเก่าครับพี่น้อง
ครับคือกัน มื้อนี้ก็ขอบคุณ ไออาจารย์ลีนะครับเด้อขอบคุณอาจารย์ลีขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ไอหัวหน้าจอน ครับผมเปิดเปิดรอๆได้เออผู้บ่าวโสดเด้ครับนี่ฮะ
เออหัวหน้าจอนครับผม เอ อ
บ่แม่นบ่มีเมียเด้ ครับบ่เพิ่นบ่เอาเขา
เออ เอาโอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวจะนั่งคุยกับอาจารย์โรดอีกจังน้อยครับพี่น้องของขึ้นรถแล้วพอดีเนาะ
ครับผม ครับผม จังหน่อยครับ อาบน้ำบัดนี้ก็มีแต่ติเตรียมตัวกลับเนาะ
ครับเตรียมตัวครับ
ครับ ฝากขอลาทุกคนทุกคนเด้อครับเด้ออาจารย์ขวัญพี่เอก
ครับเพราะ ครับ
พี่น้อยอาจารย์เมษา
ครับ ครับ
พวกใดทุกคนล่ะครับ
ครับขอให้อาจารย์โรดสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด
ครับผ้
อครับ
มครับครับ
ไปอยู่บ้านนอก ร่ำรวยร่ำรวย
ครับ
เดี๋ยวผมจะไปหาครับ
ครับไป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 เที่ยวไปยามผู้ใดไกลไปทางบุญกับโทรหาเด้อครับเด้อตามเบอร์
บ่ยากหรอกเดี๋ยวผมจะไปหา ครับตามเบอร์ครับ
เอฟซีเฮาคือเก่าครับจุบุญ
เอฟซี คือเก่าหรือผู้ใดอยากได้นกเล่นครับอาจารย์โรดนกเราโอ้เราขัดไปมีแต่เด็ดๆครับพี่น้อง
ครับ ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะส่งไอ้คลิปให้อาจารย์ลีคือเก่าครับ
ครับผมเอา
ไปต่อน้ำบานนอกอาจสิบ่รับบ่ด้วยปานนี้ดอกแต่ว่ามันก็สิแล้วแต่
ความสุขครับความสุข
แล้วแต่โอกาสครับผมผมสุข
ความสุขครับ
หมดเวลากลับเนาะ
ครับผมเอาคลิปนี้ซ้ำนี้ผมกับอาจารย์โรดครับอาจารย์
ครับผม อาจารย์จอนครับจอน
อาจารย์จ้อนขอลาไปก่อนครับอาจารย์โรดครับสวัสดีคร
ครับผมครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 
ับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับพี่น้องครับผมครับผม
ครับอยู่ดีสบายทุกคนทุกคนครับ